ตันแนทชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตในการทำสอบปรับตกทุกวิชาสวัสดีครับถ้าพี่แนทจะถามน้องๆว่าเคยแอบทุจริตตอนสอบกันบ้างไหมคำตอบที่ได้คงมีทั้งที่ทำเป็นประจําทั้งที่เคยทำบ้างและไม่เคยทำเลยการทุจริตสอบก็มีทั้งสดโพยลงบนตัวสดโพยลงในกระดาษหรือไม้ประทัด ยังลบบางทีก็ส่งสัญญาณให้กันหนักที่สุดก็ส่งข้อสอบให้เพื่อนตอบเลยก็มีอ,อันนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับ<อ><อ>การลอกข้อสอบการทุจริตในห้องสอบอการโกงสอบไม่ว่าจะวิธีการใดถ้าโดนครูจับได้นอกจากจะถูกปรับปกทุชาแล้วมันยังแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริตซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราในอนาคตได้นะครับเพื่อทุจริตแล้วหันมาตั้งใจเรียนถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนถามครูพี่นักรับรองว่าน้องๆต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนครับสังคม จะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกสนับสนุนโดยกองทุนปะปะช